สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจะพูดทุกคะนาามื่อนนี้กะคอยกำลังจะไปหน้าตอนเช้าไปหาปล่อยไก่ไปโหดมาคิดไปฮุบพุ่นขี้ไก่ไปเซ้อ ก๊กมัเขือเร้ะมันอ่อดอกอ่อผลเพราะมันเป็นลูดกหกลายพีน้อยไป ตอนนี้เฮากะตักฝุ่นมาเรียบร้อยแล้วอเ,เอาฝุ่นที่ใกล้นี่นะเซอร์นี่เฮอร์มาค,ามอคือเฮาดก หลังจากคดเครื่องคดข้าวแล้วหกมักพิษคดมักเพชรหกมะเขือแล้วกะคอยกะกำลังยืมเบอร์บ้านแล้วบ้างเบอร์บ้านเบอร์เฮิรนก่อนอ้าวตอนนี้เฮากะฮอดเฮิร์นเป็นที่เรียบร้อยแล้วลังขึ้นเฮิร์นเนาะนี่ลูกสาวตอนทับทายละน้ำคิงเฮดฟิวชั่นน้ำคิงฮะ ดูสาวท่านละวว้าเป็นเนาะสบายดีดู้สบายดีดู้สำหรับมื้อนี้ก็จบลงเพลงเท่านี้อื่นยังว้ากันไหมการใ